ฮัลโหล สมชายบิวตี้บล็อกเกอร์ สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะ วันนี้ป้อมมาที่ตลาดท่าเทียบเรือนะคะ ที่อ่างศิลาค่ะ เดี๋ยวไปชมข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ แต่เดิมจะเป็นตลาดแพปลานะคะ แต่ตอนนี้ก็ได้ทำตลาดใหม่โล่งโปร่งสบายนะคะ มีของสดๆเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวไปเดินดูกันนะคะ ค่ะ และใครที่มาที่นี่นะคะ ตลาดนี้ป้อมขอแนะนำปลาแซลมอนเจ้านี้นะคะ น้ำจิ้มอร่อยรสเด็ดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาถูกนะคะ น้ำจิ้มถุงละ 50 แซลมอนแพ็คละ 100 บาทค่ะ ป้อมชิมแล้วคืออร่อยมากนะคะ ร้านนี้อย่าลืมแวะนะคะ แล้วก็อีกร้านหนึ่งก็คือขนมหม้อแกงนะคะ อัญชลีที่นี่ค่ะ ตลาดที่นี่ของเขาอร่อยจริงนะคะ อันนี้ป้อมได้ลองทานแล้วนะคะ ถ้าใครมาที่นี่อย่าลืมแวะร้านอัญชลีนะคะ ขนมหม้อแกงเจ้านี้อร่อยค่ะ หอมนุ่มนะคะ ละมุนลิ้น ทานแล้วจะติดใจมากๆนะคะ ไม่หวานมากจนเกินไปค่ะ ก็ถ้าใครผ่านมาที่ตลาดตรงนี้นะคะ ที่บางแสนก็อย่าลืมแวะมาค่ะ ค่ะ แล้วก็ร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งที่ป้อมขอแนะนำนะคะ ไข่หมึกกล้วยนะคะ ย่างใบตองนะคะ เจ้านี้ของเขาเหนียวหนึบนุ่มนะคะ หอมไข่หมึกนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บมากค่ะนะคะ ที่ตลาดท่าเทียบเรืออ่างศิลานะคะ ถ้ามาที่นี่จะต้องแวะทานไข่หมึกไม้ละ 10 บาทนะคะ ทุกคนคือแบบดีงามมากค่ะ ป้อมขอแนะนำค่ะ แล้วก็ตลาดที่นี่นะคะ มีของสดเยอะแยะมากมายค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ เราซื้อกุ้งซื้อปูซื้ออะไรที่นี่เขานึ่งให้กิโลละ 20 บาทค่ะ มีน้ำจิ้มต่างๆขายนะคะ แล้วก็มีของสดๆขายเยอะแยะเลยนะคะ เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มค่ะทุกคนนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดเรามาเที่ยวทะเลบางแสนนะคะ นอกจากที่หาดวอนนะคะ ก็จะมีตลาดตรงนี้ท่าเทียบเรืออ่างศิลานะคะ ก็ป้อมขอแนะนำให้ทุกคนลองแวะมาสักนิดนึงนะคะ จะเจอของถูกและดีค่ะ คือดีงามค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่องของป้อมค่ะ เอาไว้แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ป้อมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจป้อมทำช่องต่อไปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ที่นี่มีที่ถ่ายรูปสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ที่บางแสนค่ะ ตกเย็นพระอาทิตย์โพล้เพล้นะคะ วิวสวยมากๆนะคะ ค่ะ ดูแลสุขภาพค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ